มอเตอร์โชว์หวานมากงานนี้ ถือเป็นทริปแฟนกัน one day เบสแพทริกล่าสุดหนุ่มแพทริกปวริศได้ควงคู่หวานใจตัวจริง เอ้ย ยังไม่เลื่อนสถานะอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์มาถ่ายคลิปวิดีโอร่วมกันทั้งวัน ซึ่งงานนี้หนุ่มแพทริกก็ได้ขับรถแลมโบกินีสุดหรูเพื่อพาสาวเบสไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชื่นชอบของทั้งคู่ อย่างมอเตอร์โชว์ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มแพทริกรู้จริงเรื่องรถมากๆเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับพูดโฆษณาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีจนทำเอางานนี้สาวเบสได้แต่มองด้วยความปลาบปลื้มใจในตัวหนุ่มแพทริกไม่หยุดเลยทีเดียว โดยวันนี้คู่นี้เขาได้ใส่เสื้อธีมเดียวกันโดยเป็นเสื้อสีดำ โดยปกติแล้วหนุ่มแพทริกจะต้องใส่เสื้อสีขาวนั่นเอง เอาใจสาวเบสแบบสุดๆ เรียกได้ว่างานนี้มอเตอร์โชว์หวานกรุบอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักที่สุด ก่อนที่ทั้งคู่จะจับมือกันไปไลฟ์ขายของให้สาวเบสต่อนั่นเองค่ะ โดยต้องยอมรับจริงๆนะคะว่า เวลาสาวเบสว่างและมีเวลาให้กับหนุ่มแพทริกทั้งวัน แฟนคลับก็พร้อมกรี๊ดกราดและสนับสนุนเสมอ ยิ่งตอนนี้สาวเบสและหนุ่มแพทริกถูกจับตาความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น และออกสื่อมากยิ่งขึ้นแบบนี้ ก็มั่นใจได้เลยว่าหนึ่งเดียวในใจของทั้งคู่ก็จะเป็นทั้งสองคนนั่นเองค่ะ น่ารักซะจริงๆ หวังว่าหนุ่มแพทริกและสาวเบสจะหวานคู่กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพราะมาทำให้มอเตอร์โชว์หวาน น้ำตาลมดขึ้นขนาดนี้แล้ว ครั้งหน้าถ้าพาน้องวาก้าน้องแมวสุดที่รัก มาเที่ยวกับมามีปาปีอีกครั้งคงจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ขอให้น้องวาก้ามาเป็นกาวเชื่อมใจให้กับคู่นี้สักทีค่ะ และมาช่วยทำคะแนนปับป๊าสักทีหมามีจะได้ยอมให้ปับป๊าเป็นแฟนและเลื่อนสถานะนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ